หลังจากกินข้าวเช้าแล้วแม่นบ่เอาแล้วบัดนี้พ่อเพิ่นก็อยู่ซื่อๆบ่เป็นละบัดนี้ไปหาลือหาคนเอาว่าวมาแล้วก็บอกลูกสาวว่าอีหล่าไปนาบ่เฮาไปแล่นว่าวบ่ว่าซั่นว่าคิดเบิ่งลูกสาววางได้ฮู้บ่แต่มันฮ้อนแดดเด้อีพ่อจ๋าแต่ว่าหนูก็ไปคือเก่าละว่าพุ่นน่ะเพิ่นย้านพ่อเพิ่นเสียน้ำใจ <laughs> จากนั้นพ่อกับลูกสองคนก็ได้แว่นมอเตอร์ไซค์กันไปนาแล้วเบิ่งหญิงบรรยากาศอยู่นาตอนนี้นะบักฮุ่งนี่ก็โดกโดกมีแต่หน่วยงามๆมีแต่หน่วยแบบว่าพ่อตำแหมแล้วเขาอยู่ไฮ่นาตอนนี้มันก็พ่วมออกรวงแต่ว่าบ้านฉันเอิ้นมันถอกเด้เขาปีนี้บอกเลยงามคักแต่ว่าเขาอยู่ในเล้าน่ะแม่ย่าฉันขนไปขาย สองสาม รอบแล้วค่ะเพราะว่าหยังติเพื่อสิเอาล็อตใหม่นี่แหละเข้าไป <laughs> นี่ลูกสาวที่แรกก็ใส่หมวกให้อยู่บัดที่นี่หมวกก็บ่ใส่โอ้ยผมก็บ่มัดจะแม่นเนาะพ่อเพิ่นก็ได้ตอนนี้พ่อปู่กับแม่ย่าฉันแล้วก็มีโครงการในโครงการหยังว่าติโครงการที่สิเฮ็ดเถียงนาใหม่เฮ็ดให้มันดีกว่าเก่าแม่หญิงเพราะว่าหยังติยามเฮาไปพักไปอยู่ไปหยังจังซี้มันสิยากหม้องใดฮู้บ่ยากยามปวดขี้ปวดเหี่ยวปวดขี้ก็แล่นเข้าป่าอ้อยพุ่นน่ะปวดเหี่ยวคือกัน <laughs> บาดที่นี่ความคิดของพ่อปู่กับแม่ย่าฉันเราก็เลยคิดว่าเฮ็ดห้องน้ำไว้อยู่เถียงนาดีกว่าก็เลยสิรื้อเถียงนาเฮ็ดใหม่เบิดให้คนแบบว่าไปอยู่เทิงเถียงนาได้จังซี่นะทางล่างก็ปล่อยโล่งไว้แบบนี้นี่ก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปเลยตอนนี้บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮากับบรรยากาศดีบ่คักมองไปทางใดก็เป็นสีเขียวเบิดพ่อกับลูกสาวเล่นอยู่นาบ่ถึงสองชั่วโมงดอกหญิงจากนั้นพากันหิวข้าวพะนะว่าก็เลยสิพากันไปหาซื้อกับข้าวเที่ยงกับข้าวเที่ยงคือหยังว่าติก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวคือเก่าแต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่สิไปซื้อน่ะบ่ได้อยู่บ้านเจ้าของเด้อยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านข้างๆจังซี่นะซื้อหมู่บ้านคำปะกอเพราะว่าเห็นเขาเจ้าเว้านักเว้าหนาว่ามันแซ่บแล้วก็มันได้หลายพร้อมอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนั่นก็เลยสิไปเสาะแสวงหาซื้อค่ะและนี่ค่ะได้แล้วก๋วยเตี๋ยวของเฮาสิซื้อแค่สองถุงเท่านั้นล่ะเพราะว่าหยังตีอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเบิ่งแล้วคือสิซื้อคนละถ้วยบ่ได้ดอกมันได้หลายแฮงซื้อมาสองถุงกินกันอยู่สี่คนก็มีฉันมีพ่อปู่มีน้องมิวแล้วก็อ้ายก้อนแก้วก้อนคำส่วนแม่ย่าไปไสบัดติแม่ย่าเราไปซีดเบ็ดค่ะแล้วท่านได้มาอยู่ <laughs> ไปซีดเบ็ดอยู่ห้วยพุ่นน่ะกลับมาเนาะฉันเลยถามอีหลาได้แล่นวาววาวขึ้นบ่วาวฮอดบ่ขึ้นซะมีแม่จ๋าลมบ่มีว่าซั่นว่าและนี่มาฮอดก็สงาบสะเงยหิวข้าวได้ลูกสาวฉันสงสัยเสียพลังงานในการแล่นวาว <laughs> แต่เบิดหันนั่นกินว่าเบิดได้หญิงกินได้ประมาณ สี่ห้า คำนี่แหละนอกนั้นเสร็จพอเพิ่นเบิดจากนั้นตัดมาเวลาประมาณบ่ายสามบัดนี้กลับมาแล้วค่ะผู้ไปซีดเบ็ดหญิงได้ปลาหลายๆชนิดบ่คักเลยเด้นี่นี่คือผลงานของแม่ย่าฉันมื้อนี้มีปลาตองปลากาปลาเข็งปลาขาวปลาค่อน้อยอุ้ยได้หลายบ่คักมีการวางได้หูบ่แม่ย่าฉันโอ้ยนี่เงี้ยแม่เบิดซื่อๆได้นี่ว่าซั่นว่าหลังจากนั้นฉันก็ไปหาอาบน้ำอาบในให้หมูดินแดนแล้วก็ให้เพิ่นเล่นกับพี่สาวเพิ่นเฮ็ดให้ฉันมีเวลามาจับกล้องมาถ่ายแม่ย่าฉันเฮ็ดแนวอยากแนวกินนี่ล่ะปลาที่ได้มาแม่ย่าฉันเราก็สิคั่วสิเอียบไว้แบบนี้เบิดเลยเด้เมนูในแลงนี้แม่ย่าฉันเราบอกว่าเราสิเฮ็ดลาบปลาตองเสร็จแล้วก็สิทำการต้มปลาค่ะก็สิต้มปลาเล็กปลาน้อยแต่ต้มแบบลาวๆบ้านเฮาเลยเด้และนี่ฉันว่าฉันเห็นบ่เคี้ยๆเนาะฉันถามวางได้หูบ่แม่ปลูกไว้อยู่นาที่นี่คือหลายแต่เราหัวเราระวางในหูบ่บ่แม่ซื้อมาคักนี่ล่ะฉันเลยว่าเดี๋ยวซื้อมาก็ซื้อมาหลายแต่จนมันสิเน่าเอาแม่ไปธนาคารเนาะแม่เห็นเขาขายอยู่หน้าธนาคารกูเห็นอยู่ธนาคารใดกูก็ซื้อกูว่ามันได้หลายกูศูนย์ซื้อบ้านเฮาสามหน่วยสิบบาทว่าซั่นว่า <laughs> ปลาตองหลังจากแม่ย่าฉันเราทำการฟักแล้วเราก็สิปรุงรสแบบนี้เลยเด้เราก็สิใส่น้ำปลาร้าใส่ผงโมโน่เสร็จแล้วเฮาก็สิไปลวนใส่แก๊สแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงแล้วก็สิทำการคั่วคั่วลวนๆจนเนื้อปลามันสุกแก๊สอีกหม้อนึงเฮาก็สิทำการต้มปลาต้มปลาก็สิต้มแบบลาวๆคือกันใส่น้ำปลาร้าลงไปนำใส่บักเขือเทศลงไปนำแล้วอีกอย่างก้างปลาตองที่เฮาแล่ออกที่เฮาเอาเนื้อมันไปลาบอะนะเฮาก็อย่าเอาทิ่มเด้อค่ะต้มไปนำกันเลยเพื่อเพิ่มความนัวกรรมวิธีในการเฮ็ดก็เหมือนเดิมค่ะก็สิอุจุอาจะมันบ่ได้ละเอียดอีหยังดอกเพราะว่าหยังติถ่ายได้เท่าที่ถ่ายเพราะว่าคนจับกล้องกับคนเฮ็ดแนวกินมันคนละคน ต้มปลานะหญิงฉันอยากสิบอกว่าอุ้ยแซ่บบ่คักเห็นใสๆแบบนี้น่ะปลาตองประมาณ สองสาม ตัวนี่ละหญิงตัวซ้ำประมาณสามนิ้วเวลาแล่เวลาฟักออกมามันก็บ่ได้หลายดอกอาศัยใส่น้ำหลายๆเอาจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะใส่ฉันไปเก็บใบบักกูดเนี่ยส่วนฉันไปเก็บใบบักกูดกลับมาเถอะเบิ่งเด้อลาบปลาแล้วแล้วมั้งฉันบอกวางได้หูบ่ฉันบอกลัดเนาะอย่าฝ่าวเฮ็ดเด้อให้กลับมาถ่ายคลิปก่อนฉันวางสิล่ะ <laughs> และนี่อย่ามาหาทวงฉันอีกเด้อว่าเด็ดใบบักกูดแบบนั้นแบบนี้มันสิตายมันสิดับแนวใบบักกูดต้นเนี่ยฉันเด็ดตั้งแต่ฉันมาเป็นสะใภ้บ้านนี้ใหม่ๆจนเท่าปานนี้มีแต่มันสิใหญ่ขึ้นท่วมหลังคาแล้วนี่คันบ่ห่านลงนะฉันว่าท่วมหลังคาคักๆ <laughs> ต้มปลาแม่ย่าฉันเราก็สิใส่ผักอีตูลงไปนำเด้จากนั้นมาถึงการลาบปลาค่ะแม่ย่าฉันเราก็สิใส่บักพริกพริกก็สิเป็นพริกผงเด้แล้วก็ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่ผักย่างต่างหยาก็สิมีใบบักกูดแล้วก็ต้นหอมแล้วก็ผักซี่ค่ะแล้วก็ซอยบักพริกดิบลงไปนำนิดนึงส่วนการปรุงรสเราก็สิใส่แค่บักนาวเพราะว่าหยังติน้ำปลาร้ากับผงโมโน่ใส่ไปตอนล้วนปลาแล้วจังสินะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับข้าวในแลงนี้ก็สิมีลาบปลาตองต้มปลาเล็กปลาน้อยต่างๆแล้วน้องหมิวก็สิกินทอดหยังติทอดปลาดุกทอดปลาค่อน้อยค่ะที่จริงนะแม่ย่าวางได้ฮู้บ่นางบ่ค่อยกินแน่ๆจังซี่คันถามนางสิบอกว่านางสิกินทอดไข่แต่ว่ามื้อนี้นางกินค่ะเก่งบ่คักนี่แหละหญิงเอ้ยวิถีแม่ลูกอ่อนกินข้าวไปแล้วก็เลี้ยงลูกไปค่ะโซสิหลับโซสินอนได้ดินแดนน่ะช่วงหัวค่ำนี่แม่นบ่ประมาณช่วงทุ่มนึงไปหาสองทุ่มบ่ได้นอนเด้ยังบ่นอนแต่ก็บ่ไห้นอนนิ่งๆแบบนี้ล่ะปล่อยไว้จังไดก็บ่ไห้ถิ่มไว้จังไดก็บ่ไห้แต่ว่าบัดนี้ไปแผลงฤทธิ์ช่วงใดฮู้บ่สามทุ่มจนฮอดห้าทุ่มค่ะเวลานี้เวลาเดิมสามมื้อเรียงกันแล้วไห้แบบบ่รู้สาเหตุไห้คักไห้แน่ไห้อิหยังก็บ่รู้ไห้กันอัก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 แล้วก็มาหยุดพักหายใจเด้เศร้าไห้แล้วก็พักแล้วก็ไห้ขึ้นใหม่จังซี่แหมนี่พอเพิ่นอุ้มไว้ท่านี่อยู่เด้อยู่แป๊บเดียวอยู่แป๊บเดียวแล้วก็ไห้คือเก่าได้เป่าผงเป่าผมเปิดจนว่าหูพ่อกับแม่อื้อก็บ่อยู่คือเก่า <laughs>